โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กันในเกม Roblox นะครับผม วันนี้นะเราจะมาเป็นโจรครับ หน้าอย่างผมนี่พอจะเป็นโจรได้ไหมครับซึ่งการในเป็นโจรของผมในวันนี้เนี่ยเราจะมีไอเทมใหม่ที่ เป็นแว่นขยายใช่ไหมครับนั่นแหละเราจะเอาแว่นขยายนั้นไปส่อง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 แล้วเราจะเอาผักนั้นมา <laughs> หลังจากเราได้ผักนั้นมาเราจะเอาผักนั้น ไปมอบให้กับ ผู้เล่นที่น่าสงสารเด็กๆน้องๆหนูๆตอกต่อยตอกต่อย ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมก็ไม่ค่อยได้มีความรู้กับแมปนี้เยอะนะครับแต่พอเล่นได้นะพอปลูกนิดหน่อยนั่นแหละนะครับยังไงก็ฝากให้คำแนะนำด้วยนะครับผมว่าแล้วก็ let's go ตอนแรกเนี่ยนะผมว่าเราก็ต้องหาห้องที่มันแบบ มีผู้เล่นที่มีตังค์เยอะๆเห็นไหมครับ นะตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ประมาณ 3,800 ล้านใช่ไหมเราต้องหาห้องที่มันแบบเวอร์ๆหน่อยเพื่อที่จะแบบขโมยได้แบบอิ่มๆไอ้น้อง ด้อมๆมองๆ9,000 ขโมยยากมากบ้านนี้ อันนี้อะไรมั้งยุดใช้เลย วับเรียบร้อยฮะ เอาล่ะเราก็ได้มาแล้วหนึ่งอันนะครับผมซึ่งเป็นอันที่ ใหญ่พอสมควรนะครับเราไปเช็คราคาซิว่ามันได้เท่าไหร่ How much อุ้ย อุ้ย อุ้ยนี่ไง 9,000 กว่าล้านคุณดู ลั่นเลย 9,000 กว่าล้าน อันเนี้ยมันบอกว่า 6,000 ล้าน แล้วก็ลั่นอีกนี่ขโมยสวนบ้าน <laughs> ขโมยบ้านนี่แหละไอ้หมดเลยอู้ได้มา2อันแล้วใช่หรือเปล่าไม่รู้ไปดูราคาก่อน อุ้ย แอบของกลางก่อน อันนี้ลองดูเช็คราคาhow much 6,000 ล้าน นี่ไง อันนี้ เท่าไหร่ 9,000 ล้าน รวยฮะรวยผมบอกเลยว่ารวยเอาละ ใครจะไปโชว์ฉันเนี่ยเห็นไหมคนดูเห็นไหมครับสังเกตไหมครับว่าบางครั้งอ่ะเราไม่ต้องใช้แว่นขยายก็ได้เห็นไหมครับ มันเหมือนมันจะเป็นบั๊กหรือเปล่าอ่ะ ผมไม่สน ซัดมด ตำรวจ <laughs> โจรเข้าบ้านคุณแล้วไซย่าชาวไซ เขาเรียกว่าอะไรนะคาปิบาร่าไซย่ากำลังบุกบ้านท่าน อันนี้100 กว่าล้านนะครับโอ้อันนี้100 กว่าล้านเหมือนกัน ไม่แพงนะแต่ทำไมเราขโมยได้ 9,000 ล้านเลยเมื่อกี้ อู้ 5,000 ล้านครับ อันนี้แหละ อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ โอ้หวานเจี๊ยบเลยครับ อ้าว ตัวนายต่อหน้าต่อตาคืออะไร อันนี้คือเราเสีย Robux ฟรีเหรอ โอ้ย อย่างนี้ไม่ได้นะ เราเหมือนจะเจอจอมโจรเพื่อนร่วมอาชีพหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไล่หาอะไรอยู่ครับเนี่ย เขาจะมาขโมยคนอื่นเว้ยเราจะเป็นฮีโร่ในการช่วย เพื่อนบ้านเราในบ้านเขาอยู่ไหนวะ ชื่อนี้ชื่อ SA นี่ชื่อบ้านเขาอยู่ไหนวะ น่าจะหลังนั้นปะ หลังนั้นได้เลย หลังนั้นได้เลยผมว่านะ ไม่เป็นไรบ้านเราไม่มีอะไรมีค่าครับเฮ้ย เฮ้ยมันขโมยเฮ้ยโจรขโมย เฮ้ยมีโจรขโมยโจรเข้าบ้านครับเฮ้ยมันขโมยของบ้านเรา เฮ้ยแต่ของบ้านเรามันไม่แพงขนาดนั้นนะเฮ้ยเธอขโมยทำไมเนี่ยเฮ้ย มันขโมยหรือเปล่าวะ เฮ้ยจะขโมยทำไมวะบ้านเราไม่มีอะไรแพงเว้ยเอาไปเลยบ้านเราอ่ะให้ ไม่ <laughs> มีอะไรแพงสักอย่างอ่ะ ขอดูพระหน่อยสิ เอางี้ดีกว่า อันใหญ่เนี่ยถ้ามันหายไปเขาจะทำไงวะ มันไม่แพงหรอกแต่ มันใหญ่ไงด้วยความที่มันใหญ่ใช่ไหมคือเกมเนี้ยนะมันต้องเน้นอะไรที่มันใหญ่ๆเขาจะแบบว้าวกันเก็ตป่ะ ซึ่ง เดี๋ยวผมลั่นอันนี้เลย งับ ฉันจะขโมยผลบ้านเธอแล้วนะ นี่ไงผลบ้านเธอนี่ไงนี่ไงนี่ไงผลของบ้านเธอเนี่ยเธอไม่สนใจเลยเหรอ เธอกลับมาอีกทีเธอก็ไม่รู้ตัวแล้วแหละ ฮ่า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  ฮิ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 อุ้ย500 กว่าล้าน น่าขโมยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11สถานะ มันจะเจ็บใจน่าดูนะผมว่าถ้าขโมยจะ อุ้ยอุ้ยเสียงในหัว ไม่อย่าทำน้องไม่นะโอ้โอ้ทำน้องทำไมเนี่ย โอ้ โอ้โอ้เราทำน้องโอ้โอ้ไม่นะโอ้ไม่ตั้งใจเสียงในหัวมันหลอกฉัน เสียงในหัวมันบอกว่าเอามาเลยเอามาเอามา โอ้ อะไรอ่ะ1,700 กว่าล้านมูนเมลอน ล่อนเลย ผมก็ล่อนเลยสิครับผมก็ล่อนเลยครับอ้าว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  ว้าวว้าวว้าว บ้านหลังนี้อย่างนั้นเหรอ โอ้ 2,000 ล้าน กดไปเลย เรียบร้อย เฮ้2,000 ล้านอย่างนั้นเหรอ เงินมันอยู่ในอากาศครับผม ดูที่เราจะคว้ามันได้หรือเปล่า เอาล่ะ หาเซิร์ฟใหม่ <laughs> การเป็น คนชั่วอย่างเราเนี่ยมันก็ มันดีเหมือนกันนะ อู้เราเจอบ้าน 8,400 ล้าน จะไปเป็นมิตรฉาชีพ เข้ามาแล้วเข้าเซิร์ฟมาแล้วก็บ้านหลังไหนครับ ตัว Y ตัว Y หาเลยครับหา ผมมันจะเห็นบ้านหลังนั้น วู้ 6,000 6,000 6,000 6,000 6,000 มูลเมลอน 6,000 ล้าน ไปแล้วหนึ่ง 4,000 เอาหมดเอาหมดสวนเอาหมดสวนฉันไม่ใช่โหดร้ายเอ้ย มันได้เล็กๆว่า 6,000 ล้านอันนี้เหรอ 1,000 ล้านเหรอ 6,000 ล้าน 6,000 ล้านเอาหมดสวน คนชั่วอย่างเราต้องมีที่ยืนนั่นแหละนั่นแหละเอามาให้หมด 4,000 ล้าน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  4 มันหายหน้าหายตาไปเลยมันหนีเราไปแล้ว โดนซุปเปอร์ไซย่าเราแย่งของมาเด้นี่ไงนี่ไงได้เยอะแยะเลย วู้ฮู้เช็คราคากันสิว่ามันจริงหรือเปล่าอุ้ยมันหนีกันหมดเลย เซิร์ฟนี้มันหนีกันหมดเลย 6,000 ล้าน โอ้ save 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 อันนี้เท่าไหร่ อุ้ยมันว่ะ 4,000 ล้านโอ้โหหวานหวานไอ้น้องไอ้น้อง อันนี้ how much 6,000 ล้าน ไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหน นี่อันนี้คือผู้เล่นใหม่ตัวจริงแน่ๆเลยนะครับแคนดี้ นะมีตังค์6 ล้าน ซึ่งผมว่าเราจะช่วยเหลือเขาคนนี้คนแรกน้องสาวพอดีว่าพี่น่ะเป็นโรบินฮูดพี่จะแจกอะไรสักอย่างหนึ่งอะเอาไหนดีให้เขา อันนี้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  อันนี้แล้วกันอ่ะอันนี้ให้เขา นะครับมานี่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 น้องน้องพี่ให้ น้องพี่เป็นโรบินฮูดน้อง พี่เป็นโรบินฮูดเอา ถูกต้องน้อง ดีใจดิกระโดดเยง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  เอาไปเลย เราเป็นโรบินฮูดอ่ะช่วยผู้เล่นใหม่น่ะนะเข้าใจไหมไปเลยไปขายสิมาขายสิ ขายไปเลยเอาละขายไปแล้ว โอ้ เขาขึ้นมา300กว่าล้านใช่ไหม เขาน่าจะมีตังค์ละ <laughs> เรานี่มัน คนดีจริงๆเลยเนาะเราเป็นคนดีจริงๆเนาะ เอาของคนรวยมาให้ผู้เล่นใหม่นี่ balance ที่ดีที่สุด เราเนี่ยแหละ ผู้จัดการ balance เดี๋ยวฉันว่าคาปิบาร่าไซย่าไอ้น้อง <laughs> ไปต่อดีกว่า โอ้ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันเข้ามาฉันเจออะไรเนี่ย กด E ก่อนเลย1,000 กว่าล้านไม่สนมันอันใหญ่มาก เรียบร้อยฮะอันใหญ่ขนาดนั้น อยู่ในมือเราแล้ว ว้าว <laughs> เขาพิมพ์อะไรของเขาวะ นี่ตอบกลับไปอะไรอะไร อันนี้ไงเหรออันนี้เหรอฮะของแกเหรอเนี่ยฮะ อันเนี้ยของแกเหรออันเนี้ยฮะ พิมพ์ว่าอะไรวะ พิมพ์ว่าอะไรวะเมื่อกี้ แพทเซซินอะไรวะ มันพูดอะไรไม่รู้ขอขโมยต่อแล้วกันถ้าพูดไม่รู้เรื่อง อันใหญ่อย่างนี้อันใหญ่ก็มีค่านะผมบอกก่อน อันใหญ่เนี่ย อันใหญ่อย่างนี้เลย เราไม่สนราคาแล้วถ้ามันใหญ่พอ เขาบอกว่าอะไรเนี่ย วาลาคา เวนทา Report นะ TVA กาย report what report อะไร report TVA กาย report อะไรวะ report แล้ว report อย่างนั้นเหรอยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุเข้าใจหรือเปล่า แกไม่อยู่ให้ฉันแกไม่อยู่ report ฉันก่อนเหรอน้อง ว้าวสวัสดีครับผู้เล่นใหม่ อันนี้ผู้เล่นใหม่หรือเปล่าครับเนี่ย ไม่น่ามีผู้เล่นไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ แต่ระหว่างนี้เราถ้าเจอผู้เล่นใหม่เราก็จะให้ของไปด้วยเลยนะ สวัสดีครับคนเลวมาแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้ต้นไอ้นี่อีกแล้ว ที่เป็น RG ปุ๊7,000 ล้าน อันนี้เลยนะ7,000 ล้าน เรียบร้อย อันนี้แหละอันนี้แหละใช่7,000 ล้าน 7,000 ล้าน หายไหม หายไปแล้วครับ เรนโบว์อันนึงหายไปแล้ว ก็อันนี้ต่อ เฮ้ยขโมยผิดอัน นี่แหละถูกแล้ว อย่าออกนะ อย่าออกนะ หาย นั่นแหละ ว้าว ดูไปดูไปดูไปดู ดูอันที่เราขโมย โอ้ติดเรนโบว์ด้วยอ่ะ อันนี้1,000 ล้าน save ไปก่อน อันนี้7,000 ล้าน อันนี้เท่าไหร่ครับ85 ล้าน อันนี้มาหลุดไปจากไหนเนี่ย น่าจะขโมยผิด อันนี้ล่ะ 7,000 ล้าน รวยเลยเว้ย ต้นเดียวเนี่ย โอ้เจ้าของบ้านก็ไม่รู้อยู่ไหนโอ้ซึ่งของที่เราได้มานะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ประมาณ 13 อัน 13 อันผมมีอยู่ประมาณ 2-3 อันอยู่แล้วนะครับ คือเราได้มาเยอะ เยอะจริงๆนะอันละ 4-5 พันบวก เนี่ยแต่บางอันก็เน้นใหญ่ไว้ก่อน เนี่ยเราต้องเอามาแจกแล้วทีเนี้ยเราต้องหาแจก ไป คนนี้มี17 ล้าน เฮ้ย ไหน นี่ไง เราจะเอาของมาให้เขา เอาไหน อันนี้ให้เขาเลย อันนี้ เอาไป ฉันให้เธอ ฉันเห็นว่าเธอเป็นผู้เล่นใหม่น่ะ เธอมีตังค์อยู่17 ล้าน ฉันให้เธอ เย้ฉันให้เธอ เราเป็นโรบินฮูดยังไงล่ะ โรบินฮูดเนี่ย เข้าใจไหม เนี่ยเอาไปขายเลย ไปขาย เอาไปขายสิ เอาไปขาย เอาไปขายดู นั่นแหละ เธอลองเอาไปขายสิ ขาย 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 โอ้พระเจ้าขอบคุณ ขาย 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 หมุนใหญ่เลย หมุนใหญ่เลยครับ เอาไปกันใหญ่เลยตอนนี้หมุนใหญ่เลย เอา เขาดีใจใหญ่เลยน่ะ เขาหมุนใหญ่เลยน่ะ คนดูดูเขาหมุนใหญ่เลยเว้ย เฮ้ย จอน นายมี200 ล้านใช่ไหมฉันให้เธอด้วยอ่ะ อันนี้ละกันอ่ะ จอน อ่ะฉันให้เธอ สวัสดี โอ้พระเจ้า ว้าว โอ้เย้ นั่นแหละ <coughs> เดี๋ยวเอาไปขายเลยนู่นน่ะคนนู้นก็เอาไปขายสิ sell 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 ดูอุ้ยเขาดีใจกันใหญ่เลยดูดิ เขาดีใจกันใหญ่เลย อุ้ยดีใจว่ะอุ้ยเขาดีใจว่ะอุ้ยเขาดีใจเขาดีใจเขาดีใจเขาเดินถือกันใหญ่เลยดูดิ <laughs> อ้าวเขาไม่ขาย เขายังมีตังค์ใช้อยู่โอเคโอเคโอเค นี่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 คนนี้คนนี้คนนี้ นี่มี1,000 ล้านใช่ไหมดูบ้านเขาสิ บ้านเขาคือหลังไหนเอ่ย Come on come on เออ เอาไปเลย โดดโดดเยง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 เขาบอกว่าอะไรอะ ขอบคุณ เราบอกว่า ไม่เป็นไรฉันคือโรบินฮูด เก็บไว้เถอะ อุ้ย 4,000 กว่าล้านมูนเมลอน เอา 4,000 กว่าล้านเนี่ยมาให้คนนี้ มาเอามาเอาน้องสาว น้องสาวมาเอา มาเอา เนี่ยไอ้นั่นมันรวยใช่ไหมล่ะไอ้บ้านฝั่งนั้นมันรวยใช่ไหมเอาของไอ้บ้านฝั่งนั้นไป เอาของไอ้บ้านฝั่งนั้นมาให้ของฝั่งนี้ 9,000 ล้าน มันรวยจริงๆเลย เนี่ย ไอ้บ้านหลังนั้นน่ะมันรวยเข้าใจไหม ฉันให้แก อยู่ไหนวะ อ่ะ600 ล้านเหรอเอาไป ฉันให้ <laughs> เพราะฉันคือโรบินฮูด ไอ้คนนั้นเขาขายแล้วเขามีตังค์ 7,000 ล้านแล้ว คนนี้ก็ไปขายด้วย ก็เดินขอบคุณเรา ต้องอย่างนี้สิฟ้า เยี่ยม ไม่เป็นไร ฉันคือโรบินฮูดยังไงล่ะ คนนี้เขาชื่ออะไร เหมือนจะได้ในมือถือมีตังค์อยู่ 7,000 ล้าน โอ้ทำโอ้ของสิ่งน่าสนใจมาก ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยมีของแรงๆนะใช่ไหม โรบินฮูดให้เธอ มานี่สิ มันเอาไปขายทันทีเลย มันเอาไปขายทันทีเลย ได้ปุ๊บขายปั๊บ เดินวน TYSM thank you so much โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ย การที่เราช่วยคนเนี่ย เขาให้อันนี้เรา ไอ้น้องชาย ไอ้น้องชายหรือ ไปขายดิเท่าไหร่ นี่ฉันให้เธออะ ฉันให้เธออันนี้เราเป็นโรบินฮูด <laughs> ดีใจสิ ดีใจสิ เราของที่ขโมยมาให้ก่อน อันนี้คนนี้คนนี้มานี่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  นี่ฉันให้เธออันเนี้ยเธอมีตังค์100 กว่าล้านเอง ให้คืนเหรอสิ่งตอบแทนของเขานั่นเอง เขาให้อะไรเรามาเขาให้อันนี้เรามา โอเคตอบแทนกันนะ อะไรอ่ะเขาให้เหรอ โอ้ยเขาให้เราเป็นการตอบแทน เขาให้นกเราเป็นการตอบแทนเว้ย โอเคครับหลังจากที่ผมหาคนที่จะแจกเนี่ย มันหายากเหลือเกินนะครับผมคนที่แบบ เพิ่งเริ่มใหม่อย่างเงี้ยมันรีเซิร์ฟไปเข้าเซิร์ฟมารีไปรีมาก็แจกไปได้ประมาณ 4-5 คนเองนะครับผมส่วนที่เหลือนั้น ผมว่า ขายเลยดีกว่านะครับผมก็ขายเลยดีกว่านะครับจะได้รู้ว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ ขายหมด โรบินฮูดขอค่าน้ำมันนิดนึงนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหลังจากที่เราไปไล่ขโมยของชาวบ้านมาเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วเราก็ไล่ แจกคนที่แบบ มีของน้อยๆหรือมีตังค์น้อยๆนะครับ เป็นยังไงบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากที่มาชมครับผม เจอกัน คลิปต่อไปอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มา